เพราะฉะนั้นเราก็สามารถจะพออ่านตรงนี้เรารู้เลยว่า detail นี้อยู่ตรงแถวแถว ซี สอง นะครับเอ่อมันอาจจะแถวแถวนั้นนะเพี้ยนนิดเพี้ยนหน่อยนะครับไม่ต้องมาแบบสอง สองจุดห้าอะไรเงี้ยไม่ต้องนะก็สองก็สองก็บอกอยู่ตรงประมาณนี้อย่างน้อยเวลาเราเปิดดู drawing ใหญ่ๆ กระดาษ เอ ศูนย์ เนี่ยมันยังโฟกัสไปได้ว่ามันอยู่ตรงไหนครั้งนี้คือคือความหมายที่เราพยายามจะทำแต่อย่างที่ผมเรียนก็คือว่าถ้าเกิดเราใช้วิธีการใหม่ ซึ่งอันนี้มันเป็นมาตรฐานที่ทำตั้งแต่ตอนที่เรา ที่เรายังแก้ปัญหาเรื่องการทำ blow up detail มันยังไม่ค่อยมี solution ที่ดีนะมันก็ยังคงเป็นลักษณะการตัด drawing มาทำนะครับแต่ถ้าเราแก้ปัญหาเนี่ยไอ้ชื่อนี้อาจจะไม่ต้องทำเพราะมันจะมีแค่ floor plan อย่างเดียว แล้วเราก็แค่ว่าสร้าง sheet file ขึ้นมาแล้วก็ซูมเข้าไปเยอะๆ เดี๋ยวผมมีตัวอย่างนิดหน่อยแต่ว่าจะแต่ตอนบ่ายจะจะให้ดูตัวอย่างแล้วก็จะบอกว่าปัญหามันอยู่ตรงไหน นะครับ โอเค อันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ข้อ ไม่ใช่ข้อ บังคับ แต่เป็นข้อเสนอแนะว่าเวลาเราทำงานในบริษัทมันอาจจะมีเฟส ในหนึ่งโปรเจกต์หลายหลายหลายขั้นตอนนะครับเขาก็เสนอแนะว่าถ้างั้นเราควรจะมีโฟลเดอร์คือจริงวิธีการทำเนี่ยสมมติตอนที่เราทำแบบในแต่ละขั้นตอนจำนวน drawing มันเกือบจะเท่ากัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อดีไซน์เริ่มเกือบเกือบจะเป็นเรื่องเป็นราวแล้วเนี่ยนะครับ เช่นตอนแถวแถว design develop construction drawing contractor เนี่ยแถวแถวบางทีจำนวน drawing มัน มันค่อนข้างจะ fix แล้ว นะครับเพราะฉะนั้นเมื่อทำตรงนี้เสร็จเนี่ยมันอาจจะถูก copy ข้อมูลนี้ทั้งอันไปไว้ในโฟลเดอร์อันที่สี่ แล้วก็ไปทำงานต่อ นะครับ พอทำ construction drawing เสร็จ เราก็อาจจะ submit มาเสร็จเรียบร้อย ลงไปอยู่ใน contractor drawing นะครับพออยู่ใน contract drawing เนี่ยหมายความว่าอันนี้ใช้ตอนตอน reference ตอนทำสัญญา นะครับ แต่มันก็คือ drawing เดียวกันเอามาเก็บ สุดท้ายก็เป็น record นั้นก็คืออาจจะเรียกว่าอาจจะเรียกว่า as built หรืออะไรก็แล้วแต่ นะครับแล้วสุดท้ายมันอาจจะไปโฟลเดอร์ที่เป็น facility management ซึ่งตอนนั้นเราตัด detail ออกเยอะแล้ว อาจจะเหลือเฉพาะ boundary เฉพาะอะไรเพื่อจะไปทำ ลักษณะของเอ่ออะไรอะ building boundary เฉยๆ แล้วก็ใส่ information อื่นเข้าไปเพื่อวัตถุประสงค์ในเชิงของการท Facility Management หลักๆก็มีประมาณนี้ แต่ถ้าเกิดว่ากระบวนการทำงานหรือ workflow ในบริษัทอาจจะมีรูปร่างต่างจากนี้ไปเนี่ยนะครับ หรือความเกี่ยวข้องระหว่าง พี ดี Design กับ Schematic จริงๆเนี่ยผมผมเองคิดว่าส่วนที่เป็น พี ดี กับ Schematic เนี่ยบางครั้ง drawing set มันยังไม่ค่อยยังไม่ค่อยไม่ค่อยได้เรื่องหรอกเพราะมันเป็นแค่ present เบื้องต้นมันอาจจะไม่กวนเราเท่าไหร่เราแถวๆอันสามอันเนี่ย ชื่อไม่จำเป็นต้องตามนี้ก็ได้ นะครับชื่อจะตั้งเป็นอะไรก็ได้แต่ว่าเหตุผลที่เขาใส่เลขหนึ่ง สอง สาม สี่เพราะว่าเวลาเราดูในเบราว์เซอร์ในโฟลเดอร์มันจะได้เรียง เพราะถ้าเราเอาไปใส่อย่างนี้เดี๋ยวตัว S มันขึ้นก่อนตัว D ขึ้นก่อนตัว C ขึ้นก่อนมันก็จะเรียงไม่ถูกไม่ถูก sequence ครับไม่จำเป็นต้องเป็นชื่อตามนี้ก็ได้ ไม่จำเป็นต้องมีโครงสร้างแบบนี้ก็ได้แต่โดยทฤษฎีหรือโดยหลักการคือขอให้เราแบ่ง drawing ออกเป็น ส่วนๆไม่ใช่ modify ไปเรื่อยๆนะครับมันจะหาที่มาที่ไปไม่เจอนะอันนี้ก็เป็น basic หรือบางคนที่มีบ่อยที่เราเคยเห็นว่าเวลาทำ design develop แล้ว develop ไป develop มาอันเก่าดีกว่า นะอันเก่าเอา work เลย เสร็จแล้วเราก็บอกเอาอันเก่ามา หมดแล้ว หมดแล้วเพราะว่าถ้าเป็นแต่ก่อนก็มีกระดาษใช่ไหมกระดาษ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 ก็ค้นมาเอากระดาษมาใช้ นี่ไม่มีแล้วเพราะมัน save ทับหาไว้หมดนะมันก็เก็บไว้ สมัยก่อนอาจจะเป็นเรื่องซีเรียสเพราะว่าเนื่องจากว่าพื้นที่การเก็บข้อมูลเรามีปัญหาเราก็พยายามจะ save ให้มันน้อยลงนะครับ แต่สมัยนี้เนี่ยด้วยความที่คอมพิวเตอร์มันก็โตขึ้นทุกวันทุกวันความจุข้อมูลก็มากขึ้นเพราะฉะนั้นการที่เราจะ backup ข้อมูลไว้มากๆเนี่ยไม่ใช่เป็นเรื่อง เป็นเรื่องเดือดร้อนอะไรนะครับบางบางบริษัทเนี่ยพอเขาทำสมมติ draftsman ทำงานว่าวันนี้เสร็จปุ๊บพอตอนเย็นเนี่ยเขา copy ทั้งโฟลเดอร์งานนั่นเลยเขาไปไว้ที่ในเครื่องเขาได้แหละ เพราะฉะนั้นเวลาเขาทำแบบนี้ปุ๊บทุกครั้งเขาเขาทำนี้ทุกเย็น นี่ก็ทำนี่ก็ทำ มันก็จะมี backup ตลอดเวลาถ้าพรุ่งนี้มาเกิดตอนคืนกลับไปบ้านตอนคืนฝนตกน้ำรั่วลงคอมพิวเตอร์มาพรุ่งนี้เช้าน้ำเต็มเครื่องไปหมดเนี่ยมันก็ยังมีข้อมูลเก่า ครับมันก็อาจจะไม่เสียหายเพราะฉะนั้นมันอาจจะต้องมีการ backup ข้อมูลที่ดีอาจจะใช้เซิร์ฟเวอร์ช่วยใช้อะไรก็แล้วแต่โดยความคาดหวังว่ามันจะไม่เสียหายไปพร้อมๆกัน ครับ อันนี้ก็ลองดูนะครับแยกพยายาม classify ของให้เป็นให้เป็นโฟลเดอร์ อันนี้อาจจะเลยไปถึงเรื่องของ ซี ดี ที่ ที่ให้มานะครับก็คือก็คือจริงๆเราพยายามจะทำไงให้อันนี้ผมอาจจะข้ามเดี๋ยวขออภัยจริงๆเราพยายามจะ backup ข้อมูลเหล่านี้ไว้ในไว้ใน ซี ดี ให้พวกเราพอมองเห็นไอเดีย เพื่อที่เราจะสามารถจะ start งานได้เร็วขึ้นซึ่งเดี๋ยวตอนตอนบ่ายผมจะให้พวกเราลองทำดูว่าข้อมูลที่เตรียมไว้ใน ซี ดี เนี่ยมันช่วยเรายังไง แล้ววงเล็บมันไม่ช่วยเรายังไง มันอาจจะทำให้เราดูแล้วเราท้อแท้เปิดมาแล้วตายอะไรไม่รู้เยอะแยะไปหมดเลยเนี่ยนะครับก็เดี๋ยวเดี๋ยวดูกันนะครับซึ่งจริงๆแล้ว จริงๆแล้วอยากได้ feedback ของข้อมูลที่มันอยู่ใน ซี ดี นี่แหละ ว่ามันจะเป็นประโยชน์กับพวกเรามากน้อยแค่ไหนนะครับ อันนี้ว่าคือวัตถุประสงค์อันหนึ่งด้วยนะครับ หรืออาจจะมีคอมเมนต์เพิ่มเติม เช่นกรณีที่ผมได้มีโอกาสคุยกับทาง เค ซี ที วาย ไปก็คือว่า มันอาจจะต้องถึงขั้นที่เราจะต้องทำ mock up sheet set dummy ที่มีข้อมูลจริงๆ คือใน ซี ดี ตอนนี้ที่ทำไปเนี่ยผมทำเป็น blank ลิงก์กันไปลิงก์กันมาแต่ไม่มีอะไรเลยนะ เป็นก้อนๆก้อนๆก้อนๆลิงก์กันเฉยๆเพื่อให้ดูว่า drawing มันลิงก์กันยังไง แต่มันไม่มี ไม่มีรูปธรรม เห็นเป็นสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยม อันนี้ก็บอกว่าถ้ามันจะชัดเนี่ยนะ ถ้าแปลนก็เห็นเป็นแปลนรูปด้านเห็นเป็นรูปด้านอย่างเงี้ยชัวร์ เนี่ยทำงานได้ดีเพราะฉะนั้นสุดท้าย ที่สุดแล้วมันอาจจะกลายเป็น revise ซี ดี แผ่นนี้ ซึ่งมี mock up sheet set จริงๆ ที่เราอาจจะไปเปิดดูว่า layer เขาปรับยังไง scheduling ไปอยู่ไฟล์ชื่ออะไรอะไรต่ออะไรให้มันชัดๆไปเลย ซึ่งอันนี้ก็ยังอยู่ในช่วงที่เราจะ revise ให้นะครับ นอกเหนือจาก support file เหล่านี้นะครับ อีกประการหนึ่งที่ support file เหล่านี้ที่ทางทางสมาคมน่าจะช่วยได้ก็คือว่าถ้าเรามี feedback ว่าเราอยากได้ support file ของ ซอฟต์แวร์ นะครับ หลายส่วนตรงนี้มันอาจจะไป พ้องกับกรณีของใช้ AutoCAD บางส่วนนะครับ แต่ในความเป็นจริงก็อยากได้ อยากได้ข้อมูลจริงๆแล้วเราอยากได้ information หรืออยากได้ support file ของแต่ละซอฟต์แวร์มันไม่เหมือนกันนะครับแล้วเราก็จะได้ไปไปเตรียมให้เพื่อที่ว่าจะได้เอาไปใช้งานได้ดียิ่งขึ้นนะครับวัตถุประสงค์ของ support file พวกนี้คือเราต้องการให้ทุกคนถูกตีกรอบในการเริ่มต้น drawing แล้วมันไม่ค่อยเพี้ยนกันเท่าไหร่นะครับแล้วเดี๋ยวผมจะให้ดูว่ามันมันมันตีกรอบได้ระดับหนึ่งระดับหนึ่งนะครับ อันนี้เป็น standard sheet นะครับ ก็คือ ก็คือตัวโครงสร้างของชีตซึ่งเราต้องทำขึ้นมานะครับ เราควรจะทำ standard sheet ของ Office ขึ้นมาเสมอ แล้ว ถ้า Office ไหนมี Network Standard Sheet ตัวนี้ควรจะอยู่บนเซิร์ฟเวอร์ นะครับควรจะอยู่บนเซิร์ฟเวอร์เพื่อเพื่อที่ให้ให้มันสามารถจะเปลี่ยนแปลงยกเว้นกรณีที่เป็นเช่น title ของตัวโปรเจกต์เนี่ยมันจะไม่ include อยู่ในไฟล์นี้ไฟล์นี้จะ blank blank ว่างๆครับเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยดูรายละเอียดอีกที ข้ามเรื่องนี้ไปก่อนนิดนึงผมย้อนกลับไปดูเรื่อง layer system นิดหน่อยนะครับอันนี้พวกเราอาจจะคุ้นแล้วล่ะเพราะว่าเป็น layer system ซึ่ง หลายบริษัทอาจจะเห็นแล้ว หลายบริษัทอาจจะเห็นแล้วเลิกไปแล้ว หลายบริษัทอาจจะเห็นแล้วแล้วก็ทนไม่ไหวหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ ตอนที่ เอ ไอ เอ ทำชื่อ layer มาเนี่ยนะครับเขาก็แบ่ง discipline เหมือนกัน ก็คือเอาตัวแรกเนี่ยเป็นตัวบอกว่า งานนั้นของใคร เราอาจจะบอกว่าอ้าวว่าเราเขียนแบบ architect แล้วไม่เห็นเกี่ยวกับแบบ structure หรือแบบ engineer เลย เรื่องของเรื่องคือเมื่อใดก็ตามที่สองคนมา merge กัน มันต้องไม่กาดกัน มันต้องมีคนละแผ่นนะครับ เพราะฉะนั้นมันต้องมีตัว classify อยู่ข้างหน้าเสมอ นะครับ ผมยกตัวอย่างง่ายๆ สมมติเราเขียน dimension เราเขียน dimension บริษัท architect หลายบริษัทก็ใช้ชื่อ layer ว่า D D I Engineer ก็ D Interior ก็ D นะครับ เสร็จแล้วเวลาทั้งสองคนมาเจอกันเมื่อไหร่เนี่ยไอ้ dimension ที่เป็นชื่อเดียวกันเนี่ยมันก็จะมาอยู่ในแผ่นงานเดียวกัน แล้วแกะไม่ออก พอแกะไม่ออกวิธีง่ายสุดคือลบของที่ไม่เกี่ยวกับเราออกไป ลบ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 วันดีคืนดี พอเราไปใช้อีกทีอ้าวลบของเขาไปหมดแล้วอะไรแบบนี้นะครับ มันก็จะเป็นปัญหาพอสมควร เพราะฉะนั้นการที่มีไอ้ตัว discipline เนี่ยมันจะแยกอย่างน้อย งานที่มันมาวางด้วยกัน ถึงแม้จะเป็นเรื่องเดียวกัน แต่มันจะถูกไอ้หัวเรื่องเนี่ยแยกออกจากกันก่อนนะครับ อันนี้เป็นไกด์ที่สำคัญ แล้วจริงๆในระบบ Layer System อาจจะเป็นเรื่องแรก ที่ ฝรั่งมันตรวจเจอ นะครับ มันดูง่าย เปิดดูปุ๊บพอไม่มีตามนี้มันก็ reject นะครับ เพราะฉะนั้นอย่างน้อยมันก็ต้องมีตามนี้ก่อน ถ้าจะหลอกฝรั่งก็คือมีอย่างนี้ก่อน แต่ข้างในอาจจะไม่มี หรือข้างในอาจจะเหมือนเดิม layer ศูนย์อย่างเดียวตลอดชีวิต แต่มีชื่อ layer เรียงเป็นตับเลยนะ แต่ไม่อยู่ในนั้นอะไรแบบนี้นะครับ ก็แต่นี้ก็ไม่ได้หรอก แต่ว่าในความเป็นจริง เดี๋ยวผมมียกตัวอย่างให้ดู เอ ไอ เอ Guideline อาจจะสร้างความสับสนให้พวกเรานิดหน่อย คือตอนแรกที่ออกมาในปี เก้าสิบสอง นะครับ หนึ่งเก้าเก้าสอง เนี่ย เขาออก Layer System มาสอง format เราเรียกว่า long format กับ short format นะครับ อย่างเช่นกรณีผมยกตัวอย่างเช่นอันนี้ เอาอันนี้ดีกว่า ผมชอบอันนี้มากเลย มันเหมือนภาษาต่างถิ่น สมมติเราบอกว่าชื่ออันนี้เป็น long format นะครับ จะใช้สี่ตัวนะครับ สมมติ A ขีดนี่คือ discipline เสร็จแล้วก็จะมีเขาเรียกว่า major group กับ minor group ในมาตรฐานเนี่ยจะคุมแค่สองระดับ เกินกว่านี้เขาบอกให้ไปคิดเอาเอง นั่นหมายความว่าสมมติถ้ายกตัวอย่างตามนี้ A wall หมายถึงว่างานผนัง ของงาน architect นะครับ แล้วก็มีคำว่า full ข้างหลังหมายถึงว่า full height คือความสูงชนโครงสร้าง หรือในหนึ่งก็คือว่าผนังใน layer นี้จะปรากฏใน ceiling plan ส่วนในผนังที่ไม่สูงมันจะใช้คำว่า P A R T คือ partial height ก็คือแบบผนังห้องน้ำมันขึ้นไปแค่นี้ ceiling plan ก็จะไม่เห็นผนังนี้ หรือถ้าเราอยากจะเปลี่ยนผนังเส้นนี้ให้เป็นเส้นต่ำก็เปลี่ยนได้เพราะมันคนละ layer นะครับ นี่คือความหมาย ส่วนถ้าใครอยากจะทำต่ออะไรอย่างเงี้ยไปคิดเอาเอง ใส่เพิ่มแต่ต้องตกลงกันในองค์กรในทีมงานใน grouping ทำงานอะไรก็แล้วแต่ว่าจะทำยังไงนะครับ ดีที่สุดคือเพิ่มทีละสิ่ง ใช้ใช้ digit เท่ากันนะครับ สมัยก่อนนี่มี short format ก็คือใช้แค่สองตัว นะครับ เช่น wall ก็ใช้ ดับเบิลยู เอ full ที่ใช้ เอฟ ยู แล้วไม่มีขีด เพราะฉะนั้นเวลาเราไปเจอ layer ที่ชื่อ ถ้าอ่านติดกันมันจะอ่านว่า awafu A W A F U แต่ถ้าเราอ่านแยกออกแล้วรู้โอเค architectural wall full height โอเคจบไป แต่ทีนี้ข่าวร้ายไม่ใช่ข่าวร้าย บ้านเราก็ชอบใจ เพราะว่ามันสั้น เราก็เลือก short format มา ข่าวร้ายก็คือว่าเมื่อประมาณสาม สามสี่ปีที่แล้วนะครับ เอ ไอ เอ Guideline ประกาศบอกยกเลิก short format นั่นหมายความว่าต่อไปนี้อยากจะได้ architectural wall full height อะไรเนี่ยเหตุผลของเขาคือเขาบอกว่าสองตัวมันไม่พอแล้ว มันมีเรื่องเยอะจนกระทั่งตัวย่อสองตัวนี้ไม่สามารถจะจะ handle information สมัยใหม่ได้หมดก็เลยต้องยืดไปเป็นสี่ตัวนะครับนั่นคือเหตุผล เพราะฉะนั้นชอบหรือไม่ชอบแล้วก็จะเจอยาวๆแบบนี้นะครับ ซึ่งแน่นอนทุกบริษัทพอเห็นโอ้โหเขียนนี่นะ ที่ออฟฟิศนะ wall W A L L จบแล้วง่ายจะตาย หรือถ้าไปเจอนี่ นะครับ architectural wall full height demolishing คือผนังอันนี้ทุบทิ้ง layer นี้ทุบทิ้งอะไรเงี้ยนะครับ เออโอ้โหมันยาว บางคนก็บอก wall no แล้วแต่อาจจะอาจจะแบบเฉียบพลันตอนนั้นนึกได้ว่าไม่เอาไม่เอาก็ no แต่ว่าจริงๆมันพอพออ่านอ่านมัน no นี่หมายถึงไม่มีหรืออะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ยมันอาจจะสับสนแต่ว่าจริงๆประเด็นก็คือว่า ต้องตั้ง ถ้าเกิด draftsman เกิดบอกว่าดูในในในแคตตาล็อกชื่อ layer แล้วบอกว่าเรื่องที่จะทำเนี่ยไม่มี นะครับ ก่อนที่จะใส่ลงไปเนี่ยโดยทางปฏิบัตินะครับ ถ้าแบบสไตล์ฝรั่งนะสไตล์ฝรั่งแบบเป็นเรื่องเป็นราวมันจะมี request form เล็กๆต้องเขียน เนื่องจากไม่มีอย่างนี้ไม่มีอย่างนี้